การสร้างสระว่ายน้ำด้วยของพวกนี้มันง่ายจะตาย แค่ใช้จินตนาการนิดหน่อย แล้วก็ไปเรียกเพื่อนคุณมาช่วย แค่นี้ก็สนุกแล้วล่ะ เรากำลังจะมีงานใหญ่ที่โรงเรียนของเรา นั่นคือการประกวดโครงงานไงล่ะ ใครพร้อมจะมาโชว์ทักษะกันแล้วบ้าง แต่ดูเหมือนว่าเด็กๆจะไม่ค่อยพร้อมทำโปรเจกต์กันสักเท่าไหร่นะ นี่มันน่าเบื่อมากเลยอะแต่คุณไรอันรู้วิธีที่จะทำให้เด็กๆ active ขึ้นมาสักหน่อย เงินรางวัลไงล่ะ ว้าว ตอนนี้น่าสนใจขึ้นเยอะเลย แบบนี้คุ้มค่ากับการทำงานขึ้นเยอะ สงสัยทุกคนจะต้องมาประชุมกันหน่อยแล้วล่ะ เฮ้ยฉันมีไอเดียเจ๋งๆเยอะเลย เราทำภูเขาไฟกันดีไหม ไม่เอา มาทำไข่มังกรกันดีกว่า เธอลองจินตนาการดูสิ เราต้องการอะไรที่มันมีประโยชน์กว่านั้น แบบสระว่ายน้ำอะไรแบบนั้นน่ะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยบาบาร่า งั้นพวกเรามาเริ่มจากการตัดสินใจว่าเราจะทำสระว่ายน้ำจากอะไรกันดีกว่า แจ็คเขามีคำแนะนำดีๆด้วย พวกเราสามารถใช้ตู้ล็อกเกอร์แบบนี้ได้นะ ตู้ล็อกเกอร์เนี่ยนะ เอามาทำไมอะ ดูซิว่ามันมีประโยชน์มากแค่ไหน ฝากถือหน่อยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย มันก็น่าจะ work อยู่นะ แต่สระว่ายน้ำมันต้องการอย่างอื่นอีกอะ งั้นเรามาช่วยกันทำเลยจ้าเมฟ แจ็คเขาจัดการกับล็อกเกอร์เสร็จแล้วล่ะ แล้วพวกเราก็จะห่อมันไว้แบบนี้ด้วยพลาสติก ตกแต่งนิดหน่อยก็น่าจะดีนะ แบบนี้พวกเราต้องชนะแน่นอน แล้วเราจะเติมอะไรลงไปในสระว่ายน้ำดีอะเธอคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า
Uh-huh.
เมฟ พวกเขาขอยืมหน่อยนะ สระว่ายน้ำของพวกเราจะเต็มไปด้วยน้ำอัดลม นี่มันสร้างสรรค์สุดๆเลย ส่งขวดเปล่ามาให้ฉันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะทำไฟให้เอง มันง่ายมากเลย แค่ใส่ไฟแบบนี้เข้าไปในขวด จากนั้นก็เปิดไฟเลย แบบนี้ก็คงจะสว่างไปทั้งคืนเลยล่ะ ตอนที่คุณมีน้ำอัดลมอยู่ในสระว่ายน้ำแบบนี้ มันก็ยากที่จะปฏิเสธแล้วเนาะ ใครๆก็อยากกินจนหยดสุดท้ายอยู่แล้วล่ะ แล้วแจ็คเขาก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว โอ้ใช่แล้วล่ะ เขานี่แหละแชมเปี้ยนตัวจริง พวกเราก็รู้อยู่แล้วล่ะ แจ็คนายทำแบบนั้นได้ยังไงอะ ตอนนี้พวกเรามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นต้องทำนะ พวกเรามาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันหน่อยดีกว่า แต่แจ็คอยู่แถวนี้นะ บาบาร่า ฉันรู้แล้วล่ะ พวกเราต้องการห้องเปลี่ยนชุด งั้นพวกเราทำมันขึ้นมาจากผ้าม่านกันดีกว่า เรียบร้อยแล้วล่ะ ตาเธอก่อนเลย แต่ดูเหมือนแจ็คจะกินน้ำอัดลมเข้าไปเยอะเกินนะ เขานั่งนิ่งๆไม่ได้เลยอะ เขามีพลังงานเหลือล้นเลย นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห ฉันขอโทษทีนะ ตอนนี้เรามาทำสไลเดอร์กันดีกว่า พวกเรามีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แล้วล่ะ บันได บอร์ด แล้วก็พลาสติก งั้นมาเริ่มกันเลย ต้องคิดให้นอกกรอบสักหน่อย สไลเดอร์พร้อมจะให้ทดสอบแล้วล่ะ มันสนุกมากเลยเลยทุกคน เราสามารถสนุกได้โดยไม่ต้องออกไปจากห้องเรียนเลย โอ้ไม่นะแจ็คนายทำแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย พวกเราไม่ได้ทำอ่างน้ำร้อนกันนะ ดูเหมือนว่าโปรเจกต์นี้จะสำเร็จแล้วล่ะ ทุกคนทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ แต่พวกเขาก็ยังต้องเรียนกันอยู่นะ ถึงเวลาเรียนวิชาเคมีกันแล้วล่ะ วันนี้พวกเรามีเรียนปฏิบัติกันน่ะ ทุกคน นี่ของพวกเธอจ้า แล้วถ้าพวกเราลอง ทำค็อกเทลของเราขึ้นมาเองล่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้ว งั้นก็มาผสมกันเลย วิชาเคมีเนี่ยก็เหมือนศิลปะนั่นแหละ ตอนนี้มาชิมกันหน่อยดีกว่าเฮ้ยสดชื่นและอร่อยมากเลย แล้วของฉันละจ๊ะ แน่นอน บาบาร่าเธอก็จะได้ชิมอยู่แล้วล่ะ
Mm.
ตอนนี้เราก็มีเครื่องดื่มสำหรับปาร์ตี้ริมสระของพวกเราแล้ว แต่ยังไม่มีบาร์เลยอะ ทุกคนลองจินตนาการดูสิว่ามันจะเจ๋งมากแค่ไหน โอเค งั้นพวกเรามาจัดการกันเลย เอาโต๊ะมาเรียงต่อกันไว้แบบนี้ จากนั้นก็เอาผ้าสีสวยๆคลุมมันไว้ เรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเราก็มีบาร์แล้ว เอาค็อกเทลไว้ตรงนี้แล้วตกแต่งอีกเล็กน้อย แน่นอนเพิ่มไฟเข้าไปด้วย ตามสบายเลยนะจ๊ะสาวๆ ตอนนี้พวกเรามาสนุกกันหน่อยดีกว่า ดูเหมือนว่ารูปพวกนี้น่าจะ ต้องการสีสันสักหน่อยนะ เย้ พวกเราทำได้ นี่แหละคือรูปตอนที่นักวิทยาศาสตร์เขาไปปาร์ตี้กันน่ะ โปโลน้ำนี่มันเจ๋งสุดๆเลย แล้วถ้าคุณไม่มีลูกบอลแบบนี้ ก็ลองใช้ลูกโลกดูสิ พวกเรามีกีฬาลูกโลกวอลเลย์บอลด้วย ก็ไม่แย่นะ
Uh-huh.
พวกเรามาดื่มค็อกเทลกันหน่อยดีกว่า นี่มันผ่อนคลายมากเลยอะนี่แหละคือสิ่งที่ปาร์ตี้ริมสระควรจะเป็น ในนี้มันร้อนมากเลยอะ ร้อนมากจริงๆนะเนี่ย เมฟ เราลองมาเปลี่ยนชุดนักเรียนของเรากันหน่อยดีไหม มาเริ่มกันเลย ตัดมันแบบนี้ แล้วก็ผูกมันนิดหน่อย
Uh-huh.
ตอนนี้พวกเราก็ได้เสื้อเกาะอกแล้วล่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องการแขนเสื้อพวกนี้ด้วยนะ perfect เลย ตอนนี้พวกเราก็ไม่อึดอัดแล้ว แล้วตอนที่สาวๆกำลังพักผ่อนกันอยู่ แจ็คก็กำลังทำอะไรอยู่เหมือนกันนะ เขากำลังลองทำเปลอยู่น่ะ ตอนนี้มาลองกันเลย พวกเราสนุกกันมากเลยใช่ไหมล่ะสาวๆ แต่เปลที่ทำมาจากเก้าอี้แบบนี้มันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ ไอเดียนี้แย่สุดๆเลย ถ้าคุณมีกระดาษลังแบบนี้ คุณก็มีทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วล่ะ คุณสามารถทำทุกอย่างขึ้นมาจากพวกมันได้เลย แม้กระทั่งแว่นตาแบบนี้ก็ตาม ตัดมันออกมา จากนั้นก็ทำเลนด้วยสกอตเทปแบบนี้ แล้วก็ใช้ปากกาสีดำทาลงไป อย่าลืมตกแต่งมันด้วยนะ ตอนนี้บาบาร่าก็พร้อมจะไปเจอแสงแดดแล้ว ตอนนี้ถึงตาเมฟแล้วล่ะ เธอจะทำหมวกจากกระดาษลัง คุณแค่ต้องการกระดาษลัง3ส่วนแบบนี้ ตัดมันออกมาอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็ทำให้เป็นทรงกระบอก แล้วก็แปะเข้าไปกับวงกลมที่เตรียมไว้ แล้วเอาปีกหมวกมาติดไว้ตรงนี้ จากนั้นตกแต่งมันด้วยสติกเกอร์ ถึงเวลามาลองกันแล้วล่ะ มันดูดีมากเลย การทำโปรเจกต์นี้มันเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย พวกเขาก็เลยจะต้องหาอะไรกินกันหน่อยแล้ว วันนี้ในโรงอาหารคนเยอะมากเลยอะ แต่แจ็คเขาไม่สนหรอกนะ ตอนนี้คุณไม่ค่อยมีเงิน คุณก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์สักหน่อย ดูสิ อาจารย์ใหญ่ก็เต้นอยู่ตรงนั้นด้วยนะ งั้นฉันขอขนมพวกนี้ไปก็แล้วกัน มาขโมยขนมในโรงอาหารแบบนี้เนี่ยนะ แบบนี้มันไม่ได้เลย แต่บาบาร่ากับเมฟจะช่วยจัดการเอง ทุกคนอย่าไปโกรธแจ็คเลยนะ เดี๋ยวฉันช่วยจัดการเอง ทุกอย่างดีขึ้นเยอะเลย แบบนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ นี่ ฉันก็โดนขโมยเหมือนกันนะ จ้าจ้าได้เลย แค่นี้พอไหม ได้สักที ปล่อยให้สาวๆจัดการกับปัญหากันไปก่อน แจ็คเขาหิวแล้วล่ะ แต่สงสัยจะไม่ได้กินมื้อเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย แจ็คนายทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ การขโมยอาหารของคนอื่นโดยไม่ขอเนี่ยมันแย่มากเลยนะ โอ้ไม่นะ ไม่ต้องมาสอนมารยาทฉันเลยนะ แต่พวกเราก็ปล่อยให้มันเสียของไม่ได้แล้วนะ อะไรเนี่ยบรอกโคลี่งั้นเหรอ ไม่เอาอ่ะงั้นฉันไม่กินดีกว่า เกิดอะไรขึ้นกับวิชาศิลปะวันนี้เนี่ย ไม่เห็นจะสร้างสรรค์ตรงไหนเลย ได้ทำแต่โจทย์เก่าๆอ่ะ นี่มันน่าเบื่อสุดๆ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ พวกเราต้องทำบัตรเชิญไปงานปาร์ตี้ริมชายหาดของเรา นี่แหละเป็นช่วงเวลาที่จะได้แสดงความสามารถของทุกคน มาวาดรูปกันเลย ตอนนี้พวกเราจะได้โชว์ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้ว ทุกคนจะต้องชอบมันมากแน่นอน ยกเว้นคุณเบ็ตตี้น่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วไหนคือสิ่งที่ฉันสั่งให้ทำล่ะ มันก็ดูดีอยู่นะ ฉันภูมิใจมากเลย แต่ฉันคงจะต้องให้ F กับพวกเธอแล้วล่ะ นี่มันไม่ได้เลยนะ พวกเขาก็พยายามกันเต็มที่แล้วนี่นา สาวๆ ไม่เป็นไรหรอกนะ พวกเธออยากได้ A กันใช่ไหม งั้นเอาไปเลยจ้า ขอบคุณมากเลยนะแจ็ค เกรดดีๆ ก็เป็นหนทางไปสู่อารมณ์ที่ดีนะ จากนั้นก็ถึงเวลาแล้วล่ะ เพื่อนร่วมชั้นทุกคนเขาก็ทำกันได้ดีมากเลย ภูเขาไฟจากลาวาของจริงเลยเหรอเนี่ย ส่วนนี้ก็คือไข่มังกรที่ทำมาจากทองคำ ดูเหมือนว่าทุกคนจะต่อสู้กันจริงจังมากเลยนะ แล้วของเธอละจ้าบาบาร่าชาดา พวกเรามีปาร์ตี้ริมชายหาดในโรงเรียน เธอจริงจังหรือเปล่าเนี่ย นี่มันไม่เห็นจะเป็นโปรเจกต์ของจริงตรงไหนเลย งั้นพวกเธอก็มาดูเองสิ นี่คือบัตรเชิญมางานปาร์ตี้ของพวกเรา มันต้องน่าสนใจมากแน่นอน มาดูกันเลย ว้าว ห้องเรียนกลายเป็นปาร์ตี้ริมชายหาดไปเลยอะ มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอเนี่ย ที่นี่มีน้ำอัดลมเต็มเลยด้วย และดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนุกกันมากเลยล่ะ แต่สงสัยจะไม่มีใครชวนอาจารย์ใหญ่เลยนะเนี่ย อุ๊ปส์ ใครให้เขาเข้ามา ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกเธอจะทำแบบนี้ การไม่ชวนฉันมันเป็นการละเมิดกฎของโรงเรียนนะ เย้ คุณจัสตินเขาสนุกมากเลย และทีมนี้ต้องได้รางวัลใหญ่ไปแน่นอน เย้ พวกเราชนะแล้วล่ะ นี่แหละชัยชนะ คุณชอบปาร์ตี้ริมชายหาดของพวกเราไหม คุณอยากจะลองทำแบบนี้ในห้องเรียนของคุณบ้างหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow